สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ที่เราคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานไฟริษยา ความอิจฉาของคนที่เขาเกลียดคุณไม่ชอบคุณนะคะ มาตรวจสอบพลังงานเขากันว่า เวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ย ไฟริษยาที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันมากมายขนาดไหน สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะนึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณสงสัยว่าเขาอ่ะคิดริษยาคุณแน่ๆ เขาไม่ชอบคุณแน่ๆ ด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไฟริษยาที่เขามองมาที่คุณเนี่ยมันขนาดไหนนะคะอาการความรู้สึกความคิด Saturn เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภมังกร เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกรแอริสแอร์ธาตุลมมิถุนกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎนะคะแล้วก็ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 19 21 24 25 13 14 6 แล้วก็ 26 ตรวจสอบพลังงานของคุณนะว่า พลังงานของคุณนั้นโดดเด่น จนทำให้ คนที่คิดริษยาคุณไม่ชอบคุณเนี่ย เกิดอาการนะคะ พลังงานของคุณโดดเด่นอย่างไรดีอย่างไรนะคะ จนทำให้ คนที่มีจิตคิดริษยาคุณเกิดอาการ ขอตรวจสอบพลังงานคนที่มาเจอกันในคลิปนี้หน่อย The Fool นะคะ เราก็ไม่สนนะคะ เราก็ ร้องรำทำเพลงไปนะคะ ทำงานอิสระของเราไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของเรานะคะอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปนะคะ แล้วเราก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเราอยู่ในจุดที่คนที่มีจิตริษยาทำอะไรเราไม่ได้เราอยู่สูงกว่าเขานะคะ เราอยู่เหนือกว่าเขาเรามีความรู้ความสามารถมีจิตใจที่ อิสระ นะมีพลังงานบวกมากกว่าเขา เราประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการงาน เราสามารถที่จะมีการเงินมีการวางแผนการเงินมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย นะคะมีในเรื่องของการที่แบบ สามารถที่จะให้คำปรึกษา กับผู้อื่นได้ สามารถจะชี้ แนะแนวทางให้กับผู้อื่นได้เราไม่สนหรอกพลังงานลบๆพลังงานไร้สาระพลังงานของคนที่อิจฉานะคะคือทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าจิตใจของเรานั้นมีแต่ ความเป็นผู้ให้นะคะ มองแต่อนาคตของตัวเราเอง อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่เป็นพลังงานลบ อะไรที่มันเหมือนกับไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา และอนาคตของเรานะ เราไม่สนใจ เราเลือกที่จะให้พลังงานของ ความอิจฉาของเขาไปสะท้อนย้อนกลับไปหาคนที่มีจิตคิดริษยาเรา ไพ่ The High Priestess เป็นพลังงานของตัวตนของคุณนะคะ ความ dark ในตัวของคุณเนี่ยนะ คือการไม่โต้ตอบ คือการนิ่ง คือการเมินเฉย คือการไม่สนใจ ไม่แคร์นะ ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ ไม่ว่าเขาจะทำพฤติกรรมอะไรกับคุณ พูดใส่ร้ายป้ายสีคุณ นินทาคุณ อิจฉาคุณนะ อิจฉาความโดดเด่นของคุณ อิจฉาความสำเร็จของคุณ อิจฉาความร่ำรวย อิจฉาความเก่งความฉลาดของคุณ การเมินเฉยของคุณ การเลือกปฏิบัติ นะคะ การที่แบบคุณไม่ใส่ใจ ไม่สนใจคำพูด ไม่สนใจการกระทำของเขานี่แหละ เป็นการที่ทำให้คนที่มีจิตคิดริษยาคุณหมั่นไส้โกรธเกลียดคุณมากๆนะคะ แล้วก็5ดาบเนี่ยคุณเอาชนะเขา และคุณก็เอาชนะจิตใจของตัวเองด้วยการที่แบบไม่โต้ตอบพลังงานลบๆออกไป คุณเป็นพลังงานของคนที่ พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ถ้าหาก คนเหล่านั้นนะเห็นถึงความดีเห็นถึงความงดงามในตัวของคุณ ส่วนพลังงานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะ คุณไม่ใส่ใจไม่สนใจ ปล่อยให้เขาทนทุกข์เจ็บปวดทรมาน ไปกับความคิดความรู้สึกของเขาเลย ปล่อยให้ไฟ นะคะ มรสุมต่างๆนะ มันแผดเผาความริษยาของเขา มันแผดเผาความคิดของเขา มันแผดเผา จิตใจของเขานะ เขามาโฟกัสในชีวิตของคุณ จนเขาไม่มีเวลาไปสนใจตัวเอง ไปพัฒนาตัวเองนะ เป็นสิ่งที่แบบตัวของคุณเนี่ย แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่จะคิดเลย แล้วแต่จะพูดเลย แล้วแต่จะทำเลย นะคะ เขามาเสียเวลากับคุณอะนะ จนแบบจิตใจชีวิตของเขา อนาคตของเขามันมืดบอด นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณทำให้คนที่มีจิตคิดริษยาคุณนะ โกรธคุณมาก เกลียดคุณมากนะ เพราะว่าคุณไม่สนใจเขานั่นเอง เรามาดูซิว่า ไฟริษยาของคนที่เขานะคะ ริษยาเกลียดคุณไม่ชอบคุณมองมาที่คุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เกิดสิ่งใดที่มันทำให้ตัวของเขาแบบโหนะคะทำอะไรคุณไม่ได้ โกรธเกลียดคุณริษยาคุณ สิ่งนั้นมันแผดเผาเขานะคะ เรามาดูซิว่า อะไร ที่ทำให้คนที่มีไฟมีจิตคิดริษยาคุณเนี่ยคือแบบ มาสนใจแต่คุณนะคะ มามุ่งร้ายแต่คุณมาใส่ใจแต่เรื่องของคุณ ความทุกข์ที่มันอยู่ในใจของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ มาส่องความทุกข์ของเขากันดีกว่า 5ถ้วย ความทุกข์ความเสียใจเรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆพฤติกรรมเก่าๆ ของเขานะคะพลังงานของคนคนนี้มีความที่แบบ เป็นพลังงานของคนที่ เสียดาย นะเสียดายความรักเสียดายความดีที่คุณมีให้ พลังงานของไฟที่มีจิตคิดริษยาของคนคนนี้คือ คุณอาจจะเคยพูดดีกับเขาทำดีกับเขานะคะ คุณอาจจะเคยแบบ เหมือนถ้าแบบบางคนอะนะที่มีแฟนมีคนรักมีคนคบมีคนคุยในอดีตคุณเคยวิ่งไล่ตามเขาแต่ตอนนี้คุณไม่สนใจเขาแล้วคุณไม่เอาอะนะคุณไม่สนใจชีวิตของเขาคุณไม่ใส่ใจเขาเขาก็เกิดความริษยาในตัวคุณที่แบบ คุณไปเห็นคนอื่นดีกว่าเขาคุณไปสนใจสิ่งอื่น นะคะหรือถ้าแบบคนคนนี้เป็นเพื่อนของคุณเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็คือ คุณไม่ให้ความเป็นเพื่อนกับเขาเลย คุณไม่เคยพูดดีกับเขาคุณไม่เคยทำดีกับเขานะคะ กับคนอื่นเนี่ยคุณมอบสิ่งของคุณมอบข้าวของให้คุณพูดดีด้วยแต่พลังงานของคนคนนี้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่เคยที่จะทำดีกับคุณเลยไม่เคยพูดดีกับคุณเลยคุณก็เลยมีความรู้สึกไม่ชอบเขาแล้วก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเขา นะคะก็เลยทำให้คนที่มีจิตคิดริษยาคุณคนนี้หมั่นไส้คุณ คุณเอิญเฉยจริงๆด้วยนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของผู้หญิง9เหรียญผู้ชาย9เหรียญ perfect ดูดีมีเสน่ห์ นะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน นะแล้วก็คนที่แบบเหมือนชื่นชมคุณหรือว่าเพื่อนที่ดีพูดดีกับคุณทำดีกับคุณแต่ส่วนพลังงานของคนคนนี้คุณไม่ใส่ใจเลยอะ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าทำอะไรกับคุณคุณก็คือแบบ คุณเฉยอะนะคุณไม่สนใจคำพูดของเขาการงานที่เขาแนะนำนะเขาสอนงานหรือว่าเขาบอกอะไรคุณคุณไม่ใส่ใจเขาเลยหรือว่าเขาแสดงออกว่าเขารักคุณชอบคุณเนี่ยคุณก็ไม่เอา นะอดีตมันก็คืออดีตตอนนี้คือฉันอยู่กับปัจจุบันอดีตเธอไม่สนใจฉันฉันไม่สนใจเธอเหมือนกัน นะตอนนี้คือฉันแบบ คือรู้สึกว่าการไม่มีเธอเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะคะทำให้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหกรี๊ดปรี๊ดแตกเลย แล้วก็ การที่ตัวของคุณเด็ดขาดจริงจัง นะคะคือแบบมีในเรื่องของขอบเขตมีในเรื่องของคำพูดมีในเรื่องของการแสดงออกว่าคุณรักตัวเองคุณรักคนที่สนใจคุณคุณรักคนที่พูดดีกับคุณ คุณจะใส่ใจคนที่แบบทำดีกับคุณเท่านั้น ทำให้คนที่ อิจฉาริษยาคุณนะความทุกข์ที่มันอยู่ในใจของเขาเนี่ยตอกย้ำความรู้สึกของเขาว่า เขาผิดไปแล้ว เขาผิดต่อคุณมากๆเขาทำไม่ดีกับคุณเขาพูดไม่ดีกับคุณเขาเมินเฉยใส่คุณหรือว่าเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก ก่อนที่คุณจะเมินเฉยใส่เขาอ่ะเขาทำใส่คุณก่อน นะคะก็เลยทำให้คุณแบบไม่สนใจนะคะก็เหมือนกับว่าเป็นการเอาคืนพฤติกรรมในอดีตของเขา นะคะความทุกข์ของเขาที่อยู่ในใจของคนที่มีจิต ริษยาคุณเนี่ยไม่ชอบคุณเนี่ย เขาไม่มั่นใจ กับการกระทำของคุณกับการที่ตัวของคุณแบบ ไปสนใจสิ่งอื่นไปโฟกัสตัวเองหรือแม้กระทั่งนะคะลืมเขาไปแล้ว หรือว่าคุณไม่ได้สนใจพฤติกรรมที่เขาพูดกับคุณหรือว่าทำร้ายคุณ คุณไม่ใส่ใจเลยเหรอคุณไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอคุณไม่เจ็บปวด คุณไม่มีความรู้สึกที่แบบ เหมือนจะ พูดดีทำดีกับเขาเลยเหรออารมณ์เนี้ยนะคะ หรือว่าคุณไม่หลงเหลือความรู้สึกดีๆที่เขาเคยมีให้ สำหรับพลังงานของคนที่มีจิตคิดริษยาคุณเนี่ยคนคนนี้คือความทุกข์ของเขาคือ คุณเล่นไม่สนใจเขาเลยไม่คิดว่าเขามีตัวตนบนโลกใบนี้นะคะก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า คุณเนี่ยคือมันแน่มาก คุณเล่นมองเขาเป็นอากาศธาตุนะคะคุณไม่รู้สึกอะไรเลยคุณไม่เจ็บปวดกับการกระทำของเขา การเมินเฉยของคุณนี่แหละทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณ เอาชนะเขา เวรกรรมมันตามทันเขา การที่คุณแบบ เหมือนกับว่าเขาอะทำไม่ดีกับคุณหรือว่าพูดไม่ดีกับคุณในอดีตหรือว่าเมินเฉยใส่คุณในอดีตหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณในอดีตทำร้ายคุณนะแทงข้างหลังคุณทุกอย่างโดยเฉพาะใครที่เจอเพื่อนเจอสังคมที่แบบทำร้ายคุณหักหลังคุณแทงข้างหลังคุณแล้วคุณไม่คบ แต่คุณไม่สนใจเขาแล้วอะแต่คุณไม่ให้เขาเป็นเพื่อนไม่ให้อยู่ในสังคมไม่อยู่ในความคิดของคุณ นะคือสิ่งที่ทำให้คนที่มีจิตคิดริษยาคุณอะเกิดความทุกข์มากๆคุณเล่นเห็นเขาแบบไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้นี่คือผลวิบากกรรมในสิ่งที่เขาจะต้องเจอต่อจากนี้เป็นต้นไปเขาจะเจอพลังงานของสังคมบุคคลรอบข้างที่โกรธที่เกลียดเขาโดยไม่มีสาเหตุที่เห็นเขานะคะไม่มีประโยชน์ที่เห็นเขาเป็นแบบขยะเห็นเขาเป็นสิ่งปฏิกูลนะเห็นเขาเป็นขยะที่ลอยตามน้ำเน่า นะคะเขาจะเหมือนกับว่าโดนสังคมที่แบบ สังคมเพื่อนสังคมเพื่อนฝูงนะโกรธเกลียดเขามากๆแล้วเขาก็นะคะ พยายามที่จะเหมือนไม่สนใจพยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ยอมรับสภาพตรงนั้นไปความทุกข์ของเขาตอนนี้ที่เขาเจอก็คือ เขาถูกสังคมถูกหัวหน้า นะถูกคนรอบข้างถูกเพื่อนร่วมงาน นะไม่ชอบขี้หน้าเขาโดยที่ไม่มีสาเหตุ นะคะโดยที่แบบพฤติกรรมของเขาคำพูดของเขาคือแบบเหมือนเขาโดนสวรรค์ลงโทษโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ นะ โดยที่แบบว่าเขาเครียดมากเลย ตอนนี้คือเขาหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ ไปพูดคุยกับใครไม่ได้ การทำงานของเขาอยู่ในสายตาของหัวหน้าของเพื่อนร่วมงาน ความผิดพลาดของเขาเล็กน้อย ถูกตอกย้ำซ้ำเติม นะคะ นี่คือคนที่แบบ มีจิตคิดริษยาคุณก่อนหน้านี้คุณทำดีกับเขา คุณพูดดีกับเขา คุณใส่ใจเขา คุณแบบให้เขาทุกอย่างช่วยเหลือเขาทุกอย่าง หรือว่าเหมือนกับว่า คือทำดีทุกอย่างอ่ะนอบน้อมนะบางคนท่านคนที่มีจิตคิดริษยาคุณเนี่ยคือทั้งๆที่คุณไม่เคยทำอะไรเขาเลยอ่ะแต่เขาโกรธเกลียดคุณเขาหมั่นไส้คุณเพราะว่าคุณน่ารักเพราะว่าคุณเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆสังคม คนคนนี้คือแบบหมั่นไส้คุณโดยไม่มีสาเหตุจริงๆทั้งๆที่คุณเป็นคนดีคุณพูดดีกับเขาทำดีกับเขาทุกอย่าง นะคะมีน้ำจิตน้ำใจกับเขาทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณคือการแทงข้างหลังการหักหลังคุณการทำกิริยาท่าทางที่หมั่นไส้ นะโดยที่คุณรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ไม่ชอบคุณแน่ๆ เพราะว่าคุณโดดเด่นเพราะว่าเพื่อนแล้วก็สังคมชื่นชมคุณ ทำให้คนคนนี้นะมีความไม่ชอบคุณ และสิ่งที่เขาต้องเจอนะความทุกข์ทรมานที่เขาต้องเจอ คนที่เคยรักเขา คนที่เคยพูดดีกับเขาเมินเฉยเขาเพื่อนผลงานที่เขาเคยสร้างนะคะ เหมือนกับว่าความดีของเขาที่สร้างมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับทำให้เพื่อนๆแล้วก็สังคมนะมองเป็นเพียงแค่ หน้าที่ของเขาสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบ นะคะคนคนนี้คือเหมือนกับว่า แม้ว่าเขาพยายามทำดีทุกอย่าง นะความดีของเขา อาจที่จะ ไม่เคยเข้าตาเพื่อน ไม่เคยเข้าตากรรมการเลยนะอดีตอาจจะเหมือนกับว่าคือทำดีนะมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนสรรเสริญยกย่องแต่ตอนนี้มาดูสินะความดีของเขาในอดีตที่เขาสร้างสะสมมาเนี่ยผลงานของเขานะคะ โอ้โหนะคะเขาสร้างผลงานเยอะแยะมากมายแต่กลับไม่ได้คำชื่นชม แต่กลับถูกนะคะคนอื่นบอกว่ามันคือหน้าที่ก็มันเป็นหน้าที่ของเธอที่เธอจะต้องรับผิดชอบนะคะ ผลงานต่างๆเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำ เขาต้องเหนื่อยเขาต้องเหนื่อยกับการเอาอกเอาใจหัวหน้าเขาต้องเหนื่อยกับการที่แบบทำดีกับเพื่อนๆนะโดนกดขี่ข่มเหงนะคะทุกคนจะเห็นความดีของเขาเห็นผลงานของเขาเป็นเรื่องธรรมดา นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ชื่นชม ไม่สรรเสริญเขาเนี่ยนะทำดีแค่ไหนก็คือ เพื่อนๆแล้วก็สังคมจะไม่ชื่นชมเขาเลยนี่คือความทุกข์ที่เขามีตอนนี้เวลานี้นะคะคือเขาแบบใส่ร้ายคุณอ่ะเขาพูดไม่ดีกับคุณเขาทำไม่ดีกับคุณ นะแต่ส่วนคนที่ คนรักในอดีตของคุณที่เขา เคย พูดคุยกับคุณสานสัมพันธ์กับคุณ รู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณเขาเสียดายนะความรักที่คุณมีให้กับเขาเนี่ย มันเหมือนกับตอนนี้เวลานี้คุณไปโฟกัสตัวเองคุณไปสนใจตัวเองแล้วคุณไม่สนใจเขาทำให้คนคนนี้รู้สึกเครียดนะคะสิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณความทุกข์ที่เขาเจอเนี่ย เขาอยากจะฝากอะไร มาพูดกับคุณนะคำขอโทษหรือเปล่า เขาบอกว่า คำพูดการกระทำของเขาเนี่ยมันออกมาจากใจนะ สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยเขาตั้งใจทำ แต่เขาคือแบบคือมันไม่รู้ว่าความคิดที่ไม่ดีของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ตัวของเขาเนี่ย ได้รับความลำบากอะไรขนาดนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุข กับปัญหากับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมากับคุณเลยทั้งๆที่คุณนะคะเป็นคนที่แบบ เป็นคนดีทุกอย่าง แต่ทำไมเขาถึงทำร้ายคุณขนาดนั้นเขาบอกแบบนี้นะคะคือเขารู้สึกผิดกับการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณอะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบ คำพูดนะคะคำแซะคำแหย่ เขาเคยทำงานกับคุณเขาเคยร่วมงานกับคุณ เขาเคยคิดว่าคุณนะเป็นคนเก่งเป็นคน ดีนะ แต่ว่าทำไมนะความคิดของเขาคือแบบ ไม่ชื่นชมคุณเลยเขารู้สึกแบบนี้แต่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะว่าเขาชื่นชมคุณ นะแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วหรือว่าการที่คุณแบบ เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆได้รับคำชื่นชมเนี่ยเพราะว่าความดีความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายของคุณนะคือเขาทำดีเพียงแค่หวังคำชื่นชมจากคนอื่นแค่นั้นเองนะเขาต้องการเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น นะคะก็อยากจะให้คุณยกโทษแล้วก็ให้อภัยกับเขา เขาอาจจะมีความหลงผิด ชั่วขณะไปแค่นั้นเอง นะ นี่คือคำพูดของเขานะคะที่อยากจะขอโทษคุณจากคนที่แบบมีไฟมีจิตคิดริษยาแต่เขาไม่พูดหรอกนะเขาเก็บไว้ในใจ ฟังเพื่อไปแก้นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ